ลงมาอีกตัวหนึ่ง มาแล้ว
พอแล้วตรงเนี้ยแล้วรีบไปช่วยพวกมึงดีกว่า
สองคนสามคน
สามสามสาม
เหมือนมันจะลงบ้านนะ
อ้าวเหมือนเลี่ยงว่ะเหมือน
กูถึงก่อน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 
เอ๊ะ
สามคนนะ
ลงหลังคา
แต่
สามคน
เหมือนเดิม
เขาอาจจะเอาบ้านเล็กนะเขาอาจจะเอาบ้านเล็กใช่เขาเอาบ้านเล็ก
ตรงสามเอาทุกคน
มีเคสอ่ะ
ได้บ้านใหญ่
คือเขาต้องทุ่มสุดตัวขนาดนี้เลยเหรอ
กูได้กูได้กูได้คนนี้กูได้กูได้
โบในบ้านลูกซอง
พักตัวหนึ่งครับ
ล็อกสองล็อกอีกตัวสุดท้ายมา
อีกตัวอยู่ไหนโบ
ชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งกับมึงเหรอ
ข้าง
ชั้นหนึ่งใต้ตีนผมใช่ใช่ ใต้ตีนครับพี่ฟก
คอนกัน โบเป็ดพี่รอเป็ดอยู่เดี๋ยวรอเป็ดมาปิด
ไม่เห็นเนี่ยผมไม่มีเสียงนะ
เอาหนึ่งพี่
ผมไม่เห็นใครนะ
ผมขอเก็บ M4 อ่ะพี่ฟก
ได้เก็บอะไรเก็บอะไร
กูมาละ ตัวสุดท้ายอยู่
เขายังขยับอยู่ใต้ตีน
อีกตัวหนึ่งอยู่มาร์คสี่
ห้องซ้ายห้องขวา
ไม่แน่ใจน่าจะเนี่ยดูแมปสู้แมปสุดดิ
ตรงกลางเลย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 
สุดท้ายอยู่ mark สี่กำลังเดินขึ้นไป
กำลังเดินขึ้นมาเหรอ
mark สี่ mark สี่
ตัวเดียวตัวเดียว
เข้าใจ
mark สี่น่าจะเป็นตี้เขา แต่เวลาเดี๋ยวกำลังขับรถไป ดูให้ว่าเขาทำอะไรอยู่
เอ๋รอพี่กินก็ได้นะกูไม่มีหมวกไม่มีเกราะไอ้มีเกราะไม่มีหมวกไม่มียา
ฟาร์มไปก่อนกูฟาร์มให้
เขาเรียกกันเขาเรียกอะไรนะ เลิกงัดได้แล้วจะรู้
เฮ้ยมันวิ่งหนีวิ่งหนีจะข้ามถนนจะข้ามถนน
ไปไหน ขอ mark ขอ mark
เขาจะไปเขานี้พี่กินข้ามถนนอยู่
เขาพี่ใช่ไหมเขาพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ อยู่ตรงซากรถพี่กินขับขึ้นขวาไปขึ้นอีกขึ้นอีก
กำลัง
มันจะยิงพี่ มาอยู่ตรงซากรถเลย
ได้ยินเสียงปืนละ
เออ
ซากรถเหรออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
ไหนวะ อ๋อเห็นแล้ว
เอาดิกูรอให้เอาดิพวกมึงยิงฟรีเอาดิกูรอให้
พยายามอยู่เพื่อน
โดนหนึ่งโดนหนึ่งโดนหนึ่งสองนัดแล้วพี่กิน
เอากูรอ
รอได้รอได้รอได้ปั๊มยาไปเออปั๊มยาไปปั๊มยาไป
กูปั๊มยากูปั๊มยา อย่ามันวิ่งขึ้นมาแล้วบอกกู
ไม่วิ่งไม่วิ่งไม่วิ่งมันตายชัวร์มันตายชัวร์
เป็นตาคนหนึ่ง กูชิดให้กูชิดให้ ซนๆไปกินซนๆไป
เน็ตมีเปล่าพี่กิน
ไม่เดี๋ยวกูต่อนี่ ตายอยู่แล้วมันตายอยู่แล้ว
เฮียมันแม่นจังอะ
กูจะถึงแล้วเพื่อน5 วิมา
รออยู่
bro
ไม่ต้องรีบอะอย่าน็อกพอ
ใช่
มาแล้ว
เลยครับ
โอเค
มันตายอยู่แล้ว
nice กลับไปเล่นพิกาโดแล้วเล่นแถวนี้เหมือนเดิม
อ๋อ รถกูเอาไม่เอานะไอสัตว์ อ่ะฟอกกูรับไปให้กูรับปะ
รับ
นั่นนะ
เดี๋ยวผมวิ่งลงไปเองอ่ะ
มันน่าจะมี scope แหละดูแล้ว
เอ้ผมไม่มีชัก
ก็กูมาสภาพโฮโลไงเข้าใจไหม
เป็ดโกดังนี้กูไม่ได้ฟาร์มนะเพื่อน
ไอ้สัส
วันนั้นกูใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวเอารถคันนี้ไปครบ
กูลงไปข้างล่างเลย
วันนี้สามมิลาม่าเลยใช่ปะ โอ้ ความใจเย็น
ใช่ใช่วันนี้สามมิลามาพี่
เป็ดเอาเข้าใหม่ปะครับ
ไม่ผมต้องรีเครื่องเดียวพี่
ไปรีดิเดี๋ยวฟลอร์
ไม่ได้เล่นไปก่อนก็ได้
จีทีโกลเด้นแคทว่ะสลัมแน่เลยบ้านก็แถวเนี้ย เอจีเหรอเอ้ยบ้านนี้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 บ้านกูว่าบ้านนี้กูว่าบ้านนี้เป็ด
สลัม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  กูรู้อยู่แล้วอันนี้กูมาร์กอ่ะ
เออ
มัน
กินกูมีคูณสองให้มึง
มันไม่ถึงด้วยแหละมันไม่ถึงด้วยแหละว่ามันซัดกันตรงนั้นแหละ
เออเออ
ไม่ใช่มันไม่ใช่แค่ไม่ถึงเว้ยคือไอแมนมันกักแล้วโกลเด้นแคทอ่ะมันรู้อยู่แล้วว่าเรื่องตรงนั้นมันก็ไปยัดได้ไงกลางวงอ่ะ
เออแจมแจม
อะไรนะ มันไม่มีมันช่วยมันไม่มีทางใครมาช่วยมันทันอยู่แล้วอ่ะ
สภาพกูเสียหายหลายแสน
ถ้าไอแมนไม่ทิ้งไอแมนก็ตายแค่นี้เหมือนกันนะ ถ้าโกลเด้นแคทจะเอาอ่ะ
เก็บความเพนสไนมาให้อันหนึ่งนะ
โอเคพี่
ไอพี่
แปดไฮเดอร์สไนด้วย หาเบอร์ริวก่อน
สองสี่ใครไม่รู้
เหี้ยทิ้งขนาดนี้ยังไม่ได้อยู่วะ
ปรับเสียงในเครื่องครับ
ระเบิดแม่งสล็อตหนักชิบหาย
ปรับเสียงในเครื่องคือยังไงอะฮะ ไม่ต้องรีใช่เหรอผมเคยทำทุกอย่างแล้วนะมันไม่เห็นได้เลย ปรับเสียงยังไงครับ ถ้า
กินถ้าเจอคูณสองบอกนะ
ต้องดูด้วยมัน
เออ
กูจะได้ทิ้ง
รายละเอียดมันเยอะเปล่า ระบบเสียงทั้งหมดเอาเขียนขั้นตอนมาเลยครับเขียนขั้นตอนมาแล้วเขียนทิ้งไว้มันจะได้ทำทีเดียว เขียนแบบทุกขั้นตอนมาเลยอ่ะ
โอ้โหฝนตกโคตรหนักเลยบ้านกู
เออกูโคตรหนักเหมือนกัน
หนักไหม ฝนมาจากทางบ้านพี่อ่ะเราจะมาบ้านผมเนี่ย
อืม <laughs>
เนี่ยตอนของกู
เขียนยาวๆเลยเขียนยาวๆเลย
เพิ่งไปถึงเหรอกินฝนอะ
เออเพิ่งแบบต
เออของกูยังตกแบบสักพักใหญ่ๆเลยอะตอนนี้ยังไม่หยุดเลย
กหนักสัตว์นกตกแบบหนักสัตว์หมาเลยอ่ะนะ
ตอนนี้ของกูยังหนักมากเหมือนกันน่าจะสักพักเลยอะ
ได้ยินเสียงแบบรู้เลย ที่ว่าปูปูปูอย่างเงี้ย
โหมันหนักจังอะ
<laughs>
ของกูตกแบบแจ๊ะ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 
นั่นคือฝนเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
โอเคโอเคอ่ะฝนไหนอ่ะ
โอ้ฝนตกฝนตก ฝนตกเฮ้ย
ไอ้กูหัวไวเว้ยอันนี้ไอ้สัตว์
ขำชอบใจจังวะไอ้เหี้ย
กูหัวไวเว้ยไอ้สัตว์ไอ้เด็กคุณสองแล้วพก
หนักจริง
มึงได้เลย
ชีตแพดชีตแพด
ไม่มีเลยครับน้องชาย
ฝนตกอีกแล้ว
เหมือนกัน แต่ได้คุณไกลกว่าสี่ ถึงเขายังไม่มีเลยไปทำหมึกส้มเดี๋ยว
ของพี่มีมินิมีเบอร์ริวเหลือสองกระบอกนะครับถ้าใครจะเอา
แต่ผมไปเอาเบอร์ริวอะ
มาป่ะ SKS เบอร์ริว
เอาทีละคนนะฮะเอาทีละคนเอาทีละคน
แล้วพี่ก็ดอกแม็กซี่10กับคอมเพนสไนไว้ด้วยกันเลยนะครับผม
ทีละคนทีละคนปกติฟังเสียงจากเครื่อง stream ครับเครื่องขวาเนี่ย มีคนขับรถขึ้นไปแล้วนะ
SLR ด้วยบอกไหมทุกอย่างแล้วพี่
มีคนขับรถขึ้นไป
mark ไว้
mark หนึ่งนะ
โอเคพี่
mark หนึ่งใช่ป่ะเป็ดโอเคครับ
โอเค เราขยับเข้าไปข้างในหน่อยได้ไหมแถวเนี้ยไปไว
อ่ะเดี๋ยวพี่ไปโกดังเดี๋ยวพี่ไป
เออ
ไป
เอง
โอ้ย
ไวหน่อยก็ดีนะเว้ย
เดี๋ยวพี่ไปเอง เดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่เข้าไปโกดังให้ก่อนคนเดียวเลย
ครับผมวิ่งมาแล้วผมจน
เฮ้ย มันจอดยิงอ่ะมันยิงใครวะ
เออมันยิงน่าจะเป็นตรงโซนข้างบนนะเป็ดไม่ได้ยิงลงมา
สองตัวสองตัวสองตัวเหมือนมันยิงขู่ว่าตรงนี้มีคนเฉยๆ
เออ
มันเห็นกูนะไม่รู้มันจะยิงกูเปล่า ถ้าถึงมันยิงกูกูก็ไม่รู้
เดี๋ยวกูไปด้วยกูไปโกดังด้วยเดี๋ยวกูแยกไปตึกอีกเอง ไปเอารถก่อนรถกลางเมืองเหลือไหมเหลือใช่ปะ
อะไรนะโฟก
รถร้อยเหลือใช่ปะ
รถร้อยรถ
อ้าว
กูใช้รถร้อยกูให้รถกระบะไว้ดิโฟก
พี่รถกระบะไปแล้วนี่
รถกระบะอยู่ไหนอะอ๋อ
จริงเหรอยังพูด
อ้าวกูให้มึงมา
มึงหยอดไว้ให้กูเหรอกิน
ยังพูดด้วยนะฮะดีน้องแพรด้วย
ที่พี่ขับไงพี่โฟก
ไม่พี่ไม่ได้ครับ
ครับมึงครับ
ยิงกูใช่ไหมเนี่ย
ไม่
ไม่ได้ขับก็แย่แล้วพี่ขับมาตรงนี้นี่พี่เอารถตรงนี้ไงคันนึง
กูมากับมึงไม่เหรอ เหรอ เออว่ะเฮีย
เออ กูเป็นคนเอาไปจอดให้มึงเองไงสัตว์
กูว่ากูมีปัญหากับเรื่องรถว่ะ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องรถมีปัญหากับความคิดเรื่องรถเนี่ยไอ้เฮีย
ไม่เป็นไรปกติ ดีเครื่องมันก็หายเลยครับ มา
บอกอยู่เบอร์
กินกูอยากไปเล่นอีกว่ะ
อยู่ตรงไหนอะ
เบอร์ริวอยู่ชั้น3 SLR อยู่ชั้น1บอกแล้วก็พี่ดอกไปข้างสนามมวย
มีรถ
เจอหน้าปืนเหลือว่ะกิน
ครับบอกว่าไอ้พวกไงเป็ด
มีรถเหลือที่ไหนบ้างอะ
ไม่แน่ใจว่ะเรื่องรถเหลือ
ไม่ชัวร์ว่ะหน้าตรงกูน่าจะมีคันหนึ่งนะถ้ากูจำไม่ผิด
ต้องเข้าจุดแล้วอะพี่ว่าเราอย่ารอให้แบบวงมันเป็นวงสองแล้วเราค่อยเข้าจุดแต่มันค่อย
เออ
ตรงสามแยกอะได้อยู่เป็ดกูว่ามีรถคันหนึ่ง
เป็ดครับจะเอาความเป็นสนายอยู่ไหมพี่เก็บมาแล้วก็แบ็ค40เอาไหม
อ๋อผมมีแล้วพี่ชายมีแล้วมีแล้วมีหมดแล้วมีหมดแล้วมีหมดแล้ว
แบ็ค 40 โอเคพี่ทิ้งหมดนะ
บักกี้อยู่กลางมูดไกลๆเลยว่ะแต่เราฆ่าไคเซอร์ทูน่าไปแล้วน่าจะได้อยู่
เดี๋ยวกูขอหาสโคปไกลแถวๆนี้ก่อนโฟกเดี๋ยวฝากซูมหน่อยตรงข้างหน้าถ้าตรงโซนเนี้ยมันว่างมึงไปทิ่มก่อนได้นะโฟก
อิดไม่มีเดี๋ยวกูไปอิดก่อน
เออดูให้หน่อยกูขอเวลาแป๊บนึง
พี่จะขึ้น mark หนึ่งอ่ะคนที่อยู่ตรงโกดังพี่กินอ่ะสองนิดเดียวพอ
ได้
ไม่ต้องสองเยอะ
ดูให้โกดัง mark หนึ่ง
ชั้นหนึ่งคือตรงไหนวะพี่
เดี๋ยวพี่มาให้ SLR อยู่ตรงนี้ mark 4ชั้นหนึ่งตรงฝั่ง
เราจะลองเล่น
mark 4
เอ้ย
SLR อยู่ตรง mark 4 หน้าทางออกอ่ะ
เออแป๊บนึงผมขอคิดแป๊บ แล้วเราจะลองเล่นจากปิกาโดทิ้งปิกาโดไว้ด้วยได้ปะวะ
ไม่ต้องไม่จำเป็น
work ปะวะไอ้เหี้ย กูแค่ลองคิดอยู่
ไม่เห็นคนนะเป็ดจากจุดนั้นอะ mark หนึ่ง
ไม่ต้องลองคิดหรอกเว้ย
โอ้ยวงซ้ายสุด
โอเค ท้ายสุดเราฆ่าไคเซอร์ทูน่าไปแล้วแปลว่าแถวนี้อาจจะโล่งนะ
ตรงนี้ไม่เห็นรถจอดนะแต่ไม่ชัวร์ mark สามอะ
ต่อค่าปิดเฟส
ตรงเนี้ยพี่ว่ายังไม่มีนะมีหนทางหนึ่งที่เราจะไปกับนี่ได้นะคือวงมันค่อนข้างพีกอะเราทะลวงเข้าไปได้นะ
สอง
ได้อยู่
ก็ได้นะถ้าจะไปก็ต้องเข้ามุมสี่เท่านั้น
เนี่ย
รถพี่กี่คัน
ไปแตะบ้านนี้ก่อนนะ
รถพี่กี่คัน
รถพี่มี
กูคันหนึ่งกินคันหนึ่ง
พี่มารับผม
มีสาม
ได้
อ้าวแล้ว
คันซ้ายกู
ตอนแรกมึงไม่มีรถ
ไม่แต่คัน ไม่มีสามแยกแต่ว่ามีคนอยู่บนเขาน่าจะเจาะยางกูไปเรียบร้อยแล้ว
ถ้างั้นเราต้องรีบรับมาก่อนแล้วเว้ย มันเฉื่อยละ เราไปไม่ได้แล้วถ้าอย่างเงี้ย
ค่อยๆเล่นจากขอบไปก็ได้ทั้งนั้นอ่ะ
เออ
โอเคงั้นเราควรจะมีบ้านนี้ก่อนไหม mark สี่
แต่ผมกำลังมาดูโกดังอะแต่แม่งไม่มีเสียง
ได้ได้
เอาพี่ไม่รู้
โฟกอะโฟกอยู่ข้างๆเป็ดอะโฟกพยายาม
อืม
cover เป็ดหน่อยดูว่าตรงไหนว่าง
กูเข้ามาแล้ว
มันเจาะไปปะวะไอ้เหี้ย
ตอบหมด
เมื่อกี้ควรคุยกันให้พร้อมเว้ย
มา
ว่าแบบอะไรยังไงโกลเด้นแคทตีกับ
อ่า
นี่มัน skin นี่หว่า
TKO นะ
ฟาร์มไปแล้วนี่หว่า
พี่เป็นคนฟาร์มหรือเปล่าพี่
พี่กี่บน เออ
มีคนฟาร์มใช่
โอเค
พี่กีเป็นคนฟาร์ม
อ๋อกินฟาร์มเหรอเพื่อนกินฟาร์มเหรอตรงเนี้ย
ไม่กูไม่ได้ลงมาร์คสามกูลงโกดังกูรอบนี้
โอเค
มึงเอามาส้มได้ไหม
ข้างบนไม่เห็นใครนะแต่ว่าไม่ชัวร์นะกูดูแค่อิดตึกอิดอะดูตึกอิดอยู่
กู กำลังดู
กูคิดว่าไม่มีเนี่ย AG บวกกับ D เนี่ย
ก็กูเห็นมันยิงกันอยู่แต่กูไม่รู้ตรงไหน
เฮ้ยแต่เขาโกลเด้นแคทยิงกันอยู่
ไง
น่าจะเคลียร์นะคิดว่า
เออไม่เห็นใครไปจอดร่องนี้ก่อนปะล่ะไปจอดร่องนี้ก่อนก็ได้
ผมขึ้นไปนะผมขึ้นไปนะ
mark สามอะร่อง mark สามจอดสวยอยู่
อ่า อ่า
อะไรพี่ป่ะ
ดูว่าไป
โอเคอย่างนี้ก็สวยอยู่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้
มันช้าแล้วก็เล่นตามเกมไปเดี๋ยวว่ากัน
พอได้พอได้อยู่
มันต้องมีพวกมาข้างหลังเราบ้างแหละ
รอบหน้าค่อยว่ากัน
ว่ากันครับ
เมื่อกี้คนได้แค่กับโตโยใช่ไหม
แล้วก็เมื่อกี้วานโนติก้ายิงแบบเราบัส ตายหา
โบพี่จะส่งมึงวิ่งนะแต่พี่จะขับรถเข้าไปที่ข้างในเลย
AG เหลือสองคน
อ่ะไปโบ
เอซีตายคนหนึ่ง
MSC บวกกับลูซิด
คือคนที่เหลือขึ้นมาบนเขาเลยดีกว่า
เดี๋ยวพี่ทะลุขึ้นไปเลยเอ้ยไม่เดี๋ยวกูจอดรถไปให้โบแล้วกันคันนี้แล้วเดี๋ยวกูไปกับโฟกเอง
กินกันกูตามมึงอยู่เพื่อน
น่าจะไม่มีน่าจะเคลียร์
โอเค ไปโฟกไม่โฟกเราต้องเอามาขึ้นไปเลยไม่
กูจะรับมึงเมื่อกี้
อ๋อ
เออไม่เป็นไรมึงถือปืน
โอเค
แต่เขานี้มีนะ mark สามมีนะเห็นยิงกันตอนแรก
โอเคโบถ้าเจอคูณสามอ่ะเก็บให้พี่หน่อยพี่ใช้โฮโลอยู่
เอ
พอพี่อ่ะ
โกลเด้นแคทตีกับ MSC ต่อนะ
หายไม่ใช่
ตี
ไม่ใช่ว่าแถวนี้อาจจะไม่มีคนเหรอวะ
เดี๋ยวได้มาเขาอยู่ตัวเดียวเนี่ย
มันก็คือ GC
เออแล้วก็เนินนี้มีคน
โก
mark สาม
ดังล่างก่อนเคลียร์โกดังล่างก่อนเคลียร์
เออ ใช่ป่ะโกดังมาส้มอ่ะถ้าเคลียร์ไปได้ป่ะวะ
ไปดิ
เออไปดีกว่าไหม
<coughs> ไปเดี๋ยว
กูอยากไปอ่ะมันเหมือนเคลียร์เนี่ย
เฮ้ยมีตัวนึงมีตัวนึงอยู่โซนขวาของโกดังนะ
ไล่ไหมอ่ะ GC อ่ะมันคือ GC อ่ะจะไล่ป่ะ
ใช่เหรอใช่ GC เหรอ
ใช่ไม่น่าใช่
ไม่
ก็ไม่แน่ใจนะ
GC ป่ะ
มีโอกาสเป็น
เออไม่น่าใช่
ที่อื่นสูงมากเป็น
เพราะอันนี้ว่าวงนี้มันเป็นวง GC อ่ะเขาต้องขยับไปโซนเขาอ่ะในข้างในอ่ะเนี่ยยังอยู่กำแพงอยู่ตัวนึง
จอด
โดนแม็ดกูโดนกูเม็ดนึง ยิงโดนไปเม็ดนึงไม่รู้มีกี่ตัววะ
งั้นกูดูหลังแล้วดูหลังก่อน
นี่กำลังมา
ไม่ชัวร์ข้อมูล
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวค่อยไปก็ได้เคลียร์หลัง
พี่ขึ้นมาเขาห้องน้ำละ
อ๋อ
ให้เรียบร้อยก่อน
เดี๋ยวพี่ขึ้นมาเขาห้องน้ำนี่แหละ
เพราะมันไม่มีที่ผ่านเราจากลอสไปเลยอ่ะเป็นไปได้สูงน่าอาจจะเป็นอาร์ติกฟอร์ที่ผ่านไปก่อนแล้ว เห็นแล้วสองตัว
โอ้
กูดูโซนซ้ายๆให้
เส้น พี่ว่างหมดเลยวะแบบเนี่ย
เอ้ยแตกนี้ไม่เห็นใครแตกซ้ายไม่เห็นใครนะดูแบบภาคสามไม่เห็นใครนะไปเริ่มจากตรงนั้น
ตั้งแต่ขึ้นมา
เออ
ได้นะ โบสถ์ไม่ชัวร์
ไม่ผมอยากเล่นจากโกดังมากกว่าถ้าอย่างเงี้ยโกดังเห็นกี่ตัว
อ๋อโอเค เห็นตัวเดียวแต่ว่าไม่ชัวร์ มันกลางวงสวยๆอ่ะ
เอาได้ปะ
ถ้าจะเอาก็เอาได้
เอาได้ปะโกดังอ่ะ
ได้นะ
เอาเด็ก
เอาดีกว่าเอาดีกว่า
ไปเดี๋ยว
เอาเลย
อืมมา
กี่ตัวช่างแม่งเอาไปก่อน
เป็ดรอ
ชนตรงไหนได้บ้าง
buggy ผม buggy
อ๋อ
ชนตรงไหนได้บ้าง
กูว่าต้องชนโง่ๆอ่ะ
เอางี้ก็ชนโกดังแหละเดี๋ยวกูไปจอดเดินเขาให้
โอเคชนฝั่งซ้ายโกดัง
จอดเนินเขาเป็ดระวังเข้าบน
ฟังนะชนเสร็จแล้วทะลวง
บ้านโกลเด้นแคทด้วย
รู้เรื่องรู้เรื่อง
เออ
เราอยู่ฟังชนเสร็จแล้วทะลวงเข้าไปเลยนะในโกดังอ่ะถ้าจะโดนถ้าดูจะโดนหลังยิงรีบมารีบมาผมรออยู่สองคนแล้วนะ
อย่าเยอะ กำลัง
แป๊บนึงทางแม่งแย่ว่ะ
บนเขาผมไม่เห็นใครอ่ะ
ได้ยัง
เออโอเคละ
โอเคเราจะชนมา
มียิงกดมาแล้วนะ
โอ้จะช่างแม่ง
ที่ไหนยิงกดมา
ชนโซนซ้ายหรือโซนขวา
โกดัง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 
ยิงกดมา กำลังยิงกดมา
โซนซ้ายหน่อยก็ได้นะ
โกดังกับบ้านขวา
ไม่รู้เล่นแย่มั้ง
น่าจะสองตัวนะคิดว่าสองตัวนะ จะออกมารับจะออกมารับ
ออกซ้ายนะ
เจอเลยเจอเลยข้างหน้าเนี่ย
ยัดนะ
เดี๋ยวแล้ววิ่งอีกตัวหนึ่ง
ระเบิดระเบิดระเบิดรอระเบิด
เจ็บมากตัวหนึ่งอยู่
โป๊มาโป๊ตามมาโป๊
ตามอยู่เพื่อนตามอยู่ตามอยู่กินตามอยู่
หน้าผมตัวหนึ่งเอ้ยไอจีมีแค่สองไอจีมีแค่สอง
มีแค่สองมีแค่สองสร้างตัวหนึ่งสร้าง
ข้างในข้างในกินข้างในข้างในข้างใน
ห้องในสุดห้องในสุด
เฮ้ยกูโดนขวาสุดกดว่ะกิน
มาดิมาดิสวย
เอาหนึ่ง
กินใจเย็นใจเย็น
ตรงรถแดงน็อกใช่ไหม
ได้แล้วได้เนาะอยู่หน้ากูกูระเบิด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 
เห็นตัวนี้เห็นตัวนี้ได้เห็นตัวนี้ได้เห็นตัวนี้ละ เห็นตัวท้ายละ
โป๊มาดิโป๊มาดิ
กูตามอยู่กูตามอยู่กูตามอยู่
ตัวท้ายนะนี่
กวขวาสุดกวขวาสุดกวขวาสุด
ไอ้
สวยสวย
มันไปสะบัดแล้วโอเค
โหเยี่ยมเอากินอุ้ยเย็ดแม่เกือบตายสัตว์กูดูหลังให้
สมองให้เข้ามา สมองให้สมอง
ไม่ชุบตรงนี้ safe ป่ะพี่กิน
เออสมองให้สมองให้อยู่สมอง
กูปั๊มยาดูหลังให้
เฮ้ยกูโดนยิงกูโดนใครยิงวะ
บอลรอมึงนะ
ครับพี่
โกลเด้นแคทยิงเข้าบนเขาโกลเด้นแคทยิง
ทันใช่ไหมพี่ปัญญาทันใช่ไหม
ทัน
รอแป๊บ
แล้วนี่กูวิ่งมาไหนแล้วเนี่ยไอสัตว์วิ่งโลกไปหมดแล้วยัดแม่
เสียล้อว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฟังรถเหลือเปล่า
ตอนนี้พี่คิดว่าไม่เหลือครับเป็ด ค่อนข้างชัวร์นะ
รถมันนะเช็ครถมันหน่อย
รถมันต้องมีแหละเดี๋ยวดูให้
แล้วมันมีคันหนึ่ง
รถมันระเบิดรถมันระเบิดอยู่ข้างใน
ไม่มีคันหนึ่งมีคันหนึ่งมีคันหนึ่งอยู่กับกูเนี่ย
เหรอโอเคแล้วอยู่กับโฟกโอเค
เออ เมื่อกี้บ้านสามบ้านสี่มียิงมาป่ะวะกิน
มีคันหนึ่งครับเป็ดมีคันหนึ่งมีคันหนึ่งจะให้ไปไหนน้อง
โอเคพี่อย่าเพิ่ง
โอเคโอเคโอเค
เงียบว่ะ
หน้าผมมาเหมือนจะเคลียร์นะคือมันมีรถจอดแหละแต่ไม่รู้มันไปไหนเว้ยแต่จำบ้านข่าวเราได้เปล่ามาร์คหนึ่งอะเคลียร์แน่นอน
หนึ่งนะพี่ขออ๋อบ้านขาว
รอดูวงต่อไปเดี๋ยวไหมเดี๋ยวเราต้องรู้
อ๋อเผื่อแซดไปเลยใช่ป่ะ
ใช่แซดเส้นเนี้ยไปยังไงมันก็ถึงอยู่แล้ว
รถมึงก็แตกแล้วใช่ไหม
ไม่รู้กูไม่รู้กูไม่มีเสียงกูไม่รู้
โอ้ยไอ้สัตว์
<laughs> ไม่รู้ครับไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ครับไม่รู้
โอ้ย
เฮ้ย
ไม่รู้
เฮ้ย
แป๊บนึงนะระวังโซนหลังเดี๋ยวพี่ดูหลังให้แล้วกันทั้งนั้นนะพวกมึงดูข้างหน้าไปก่อนแล้วจะไปก็เรียกพี่นะเดี๋ยวพี่ดูหลัง
กำลังวิ่งกลับไป
เอ้
ให้ก่อน
ยพี่
เฮ้ยทำไมพอกูไม่มีเสียงแล้วกูวิ่งโง่ๆอย่างนี้กูไม่ตายปะงงปะ
เพราะมึงไม่กังวลหรือเปล่าบนเขายิงมึงใหญ่เลยนะไอ้เหี้ย
ใช่เหรอยิงกูไม่เห็นโดนเลย เฮ้ยไปได้ไปได้ไปได้
เฮ้ยแทงมา
โอเคโอเคกูกลับมากูกลับมากูกลับมารถอยู่นี่รถอยู่นี่
พี่แทงก่อนนะพี่เอา buggy ไปแต่
ได้ครับเป็ดได้ครับ
buggy 3 ล้อได้อยู่ได้อยู่
มาขึ้นมาขึ้นมา
เล่นแค่ตรงนั้นก่อนน่ะเล่นแค่ mark หนึ่ง
โอเค
ติ่มรออ่ะอย่าผ่านหมู่บ้านขวานะเว้ยแม่งเสี่ยง
ได้
ขับลายเป็ดได้เลยใช่ป่ะ
ขับนี้แบบนี้
ไม่แต่ว่าแต่ต้องขับระวังระวังนะต้องใจเย็นๆ
อ่า get
ความ เอ๊ะ ความแล้วเนี่ยเอ้ากูเป็นเฮียอะไรกูจะตายวะเนี่ย
โดนขวายิงหรือเปล่า
อ๋อโดนขวายิงปลดมุมแล้ว
จะ
มินิ
ไม่เห็นรู้ตัวเลย
จากมอนเตร
ถึงได้ไงวะเฮ้ยใครยิงทะลุกูมาวะ
อุ้ยโอ้โห
ไอ้สัส
มึงเป็นเหี้ยอะไร
เฉย ใครยิงผมไม่รู้เลยเนี่ย
แล้วนึงเอาเซตเราไปหลังบ้านก่อน
แหลกชิบ
ได้
อยากได้ชุดแพทย์
หาย
หลังจากนี้เรากระจายเล่นแล้วมันสบายเลยนะเว้ยเพื่อนอยู่เราตี
กูไปเล่นบ้านนี้นะกูไปเล่นบ้านนี้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวดูมาพี่ดูมาพี่
แล้ว
mark สี่ mark สี่เห็นได้บ้านมีพื้นที่เล่นแค่นิดเดียวหนึ่งคนน่ะ M24 M24
เออเราฆ่ามันเราฆ่ามัน
มีพื้นที่เล่นแค่นิดเดียวจะดูพี่เขาอยู่
มักสามมีคนหล่อพี่โฟก
ไม่พี่จะไปเล่นมาร์คสาม
เออ
ระวังโดน M24 ยิงนะฟอก
พี่กำลังคิดอยู่นะเว้ยว่าตรงเนี้ยในโซนพวกเนี้ยเนี่ยมันจะมีจุดหนึ่งที่ว่างเว้ยเช่นตรงนี้เช่นตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยมีสิทธิ์ว่างสูง
อืม
ไม่เป็นไรเราสามารถเลาะไม่ได้ไอ้กำแพงเนี้ยเราเล่นได้หมดเลยถ้าข้างบนมันเล่นไม่ได้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวกูล้อเองพวกมึงดักคนแวะ
อ่ะเดี๋ยวพี่กับผมเป็นคนดัก
เออ
ไอ้พวกพี่ดักคนแวะเดี๋ยวผมไม่ผมไปคนเดียวเดี๋ยวผมไปคนเดียว
มึงไปกับฟอกไป เออ ได้ โตเกียว
เพราะว่าอันนี้คือผมไปเอาพื้นที่แล้วผมไม่มีเสียงด้วย
มายังข้างใน
กูวิ่งห้าวจังอะ
เออ ซึ่งไม่มีเสียงเนี่ยไม่ควรไปสับ
ที่ฝนตกโคตรหนักเลยสัตว์
ทำไมอะก็กูไม่กลัวไงทำไมอะ ได้ยินเสียงเฮียอะไรอยู่แล้ว ใช่ปะ ดูดิกูวิ่งมาหล่อมๆเลย แม่ง
ขับรถแล้วเหรออ๋อแล้วเหรอ
ไอ้ก
โอเคพี่
รอยิงรอสเปรย์รอสเปรย์ดิรอสเปรย์ดิ
ราว ให้กราวแหละ
ระวังสองสี่ล็อก
รู้เรื่อง
คนบ่าไม่รู้
ไม่ถ้ามัน move มันน่าจะ move ด้วยกันวะจากเสียงรถน่าจะมีคันเดียว
เจ้า ไม่มีเสียง
กูเห็นในสองสี่ละ
เออ แม่งนอกวงเลยเฮีย
สองตัวสองตัว
ผมว่าถ้าจะทิมน่าจะทิมนี่แหละมากกว่าไม่ควรไม่
เออทิมโซนซ้ายอ่ะไม่ทิมเราหรอกใช่ใช่ใช่แต่แค่แบบอย่างน้อยแบบเผื่อแม่งตกไงตอนมาขับเอา
น่าทิมเราหรอก ตอนนึงผมต้องไปปิดแอร์
เขา smoke เขา smoke เขา smoke เขา smoke
หนาวชิป
คือไอคนที่อยู่บ้านพี่สูว่าถ้าแม่งมีนะแม่งคงบอกไอ้เฮียนี่แม่งโคตรโหดเลยไอ้สัตว์แม่งยัดกูแล้วแม่งยัดกูแล้วเปล่าไอ้เฮียกูไม่มีเสียง
ขับละขับละขับละบอ
มึงถ้ามึงอยู่แถวนั้น
สมองจากสายเฮ้ยบออาจจะทิมเรา พี่ว่าใช่บอใช่
เหี้ยเนี่ย
โอเค
พี่หมอช่วยได้นะ ไหนอยู่ไหน
ทิมแล้วทิมแล้ว
ทีมพี่เงียบก่อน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  หลังบ้านตัวนึงหลังบ้านตัวท้ายหลังบ้านตัวท้ายหลังบ้าน อยู่หลังบ้านออกขวามาเลยสวยเออ
ตาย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 
สวย
สวยแล้ว
คือตอนเนี้ยกูบอกเลยนะพี่กิน
ครับ
พี่นี่แม่งหวังพึ่งได้สัส
กินสุดยอดเพื่อนแต่โทษเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยแล้ว
เมื่อกี้พี่ไฟทิ้งไว้ใช่ปะ
กูเป็น กูระเบิดไปออินหน้าบ้านอะ
เมื่อกี้
ไม่เป็นไรสวยแล้ว
พี่ไฟเมื่อ
เออกู
กี้ใครไฟทิ้งไว้อะ
มันอ๋อตัว
ไม่กู
อ๋อสวยสวยไม่คือผมไอ้นั่นไงผมซัดกับแม่งอยู่ตัวหน้าบ้านอะ
สวยแล้วสวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้วแม่งทีมสี่ดิเย็ดแม่ตกใจเลยผม
ระเบิดทิ้งไว้ป่ะพี่อะ
ไอ้เชี่ยแปลว่า
พี่ไม่พี่ต้องสเปรย์
โอเค
พี่ต้องสเปรย์ตลอด
เขาเห็นว่ากูมาบ้านนี้แน่เลยเขาเรียกที่มันมา
สวยแล้ว ไม่แต่สวยแล้วเมื่อกี้ผมก็ระเบิดดักไว้
คือตอนเนี้ยพี่กินแม่งจะตายสักทีอ่ะแม่งชอบพาไปสองไปเมื่อกี้แม่ทีมสี่พาไปสองเย็ด
เอาไปสอง
สัตว์
เก้ พาไปสองก่อนอ่ะ
ไม่อกี้ทีมสี่เลยเหรอ
ใช่ทีมสี่พี่
ทีมสี่
อืม
เราได้เมื่อกี้มาเราได้เมื่อกี้
สี่หรือ สี่
สี่สี่สี่
มาสี่แต้มก่อนหน้านี้สี่แต้ม AG สองแต้ม
สี่สี่
ตอนเนี้ยพี่
10แต้มแล้วเนี่ย
4 หรือ 3ไม่แน่ใจ
ตีกูเห็นอยู่สิพี่กินยิงน็อกสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเงียบดิ
เงียบไรไม่เงียบ
กูโดนยิง
เออเรื่องมึง
พี่โฟได้กี่คิว
ได้สองตัวไม่ตอนเมื่อกี้
กูสติ
โอเค
เฮ้ย
ได้สอง
ต้องพีเคลียร์นะต้องพีเคลียร์เยอะก็มาดิอุ้ยอิสัตว์โมโหอะไรวะ
สวย
เออ
พี่โฟเราต้องมูฟ
เราจะวิ่งได้มันกดมึงจากบนไหนบอ
เหลืองเคลียร์เหลืองเคลียร์
บนเขาบนเขา
บนเขาแล้วมันเราต้องวิ่งออกขวาป่ะถ้าออกเวนี้ได้ป่ะเวนี้น่าจะตายป่ะถ้ามันเห็นมึงตำแหน่งมึงอะ
ไหนวิ่งได้วิ่งมาทางผมเนี่ยวิ่งมาตรงๆเนี่ยผมยิงเดี๋ยวผมยิงให้
โอเค
พี่โฟร้อยผมก่อนพี่โฟร้อยผมก่อน
โอเคโอเค โอ้โหต้นไม้ ล็อกยากว่ะ
วิ่งยังไงจะวิ่งยังไงกันอะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูจะวิ่งจากข้างหลังเมื่อกี้มันแค่มาลักไก่เว้ยกูมั่นใจ
แล้ววิ่งมาอย่างนี้ไม่ได้เหรอวิ่งตรงๆมาพี่ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้มันอยู่บนเขาเลย
พี่คิดว่าวิ่งได้จากมุมเป็ด
เนี่ยมันอยู่บนเนี่ยมันอยู่มาส้มเลย
เดี๋ยวไปดูให้
ไม่ถ้างั้นก็ออกขวาไปแค่นี้เองมาสามดีป่ะ
ออกขวาวิ่งได้บอกว่าเพราะว่ามุมเป็ดทำได้ถ้ามึงพ้นจากแค่กลมๆเนี้ย
ใช่ว่าวิ่งจากขวาน่าจะสวยกว่า
ใช่ใช่มึงแค่พ้นกลมๆเนี้ยคือพอเฮ้ยโฟกต้องรีบไปเพื่อน
มาแล้วก็ประคองเมืองไว้ ไม่
นี่กับคุณรีทับใครจากคุณบาซิล่าด้วยนะครับ
กูอยู่นี่ละ
อ๋อเออไอโบเนี่ยไป
กิ้วมากครับ
ไปได้ไปได้
ขอบคุณมากนะครับ4 เดือนแล้วเอ้ยกูว่าตรงนี้ก็ไม่มีคนว่ะเนี่ยตรงเนี้ยเพราะกูไม่ได้ยินเสียง
บอกดูขวาตัวเองไว้ดูขวาตัวเองไว้เรื่อยๆ
ไอ้บอ
ว่าไงเพื่อน
ครั้งหนึ่งก็ไม่มีคนเพราะกูไม่ได้ยินเสียงตรงนี้ด้วยเนี่ยกูว่าตรงเนี้ย
เฮ้ยมุมนี้เฟี้ยวอ่ะ
มันมึงจะ
เฮ้ย
ว่าตรงเนี้ย
ได้ยินเสียงได้ไงเย็ดแม่
เนี่ยของกูไม่มีคนเหมือนกัน
เฮ้ยกูเล่นนี้นะกูเล่นนี้กูเล่นนี้กูเล่นนี้
เฮ้ยชัดอาบเย็ดแม่ร้องให้ก่อนบนเขาอ่ะเร็วๆมึงอ่ะ
ได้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 
พี่พงมา
ไม่พี่เล่นนี้พี่เล่นนี้พี่เล่นนี้กูดักหลังให้
เฮ้ยจะมาแล้ว
เออ
เว้ย
เจ็บมันเจ็บ
อิดข้างๆมึงน่าจะเล่นได้นะโบ
ไม่เคยมีสาระ
โบ อิด mark สี่อ่ะ
เย็ดแม่กูจะตายห่าอยู่แล้ว
ไม่โบ อิด mark สี่พี่ว่าน่าเล่นได้เอออิดเนี้ย เอออยากเล่นอ่ะโฟกจริงๆมาอยู่กับไอ้พวกไอ้โบจะได้ดีกว่าเราเถอะ
ผมว่าสติ๊กดีกว่าพี่ในเมืองอ่ะพี่พก
เออ
กูยิงขู่แล้วกูยิงขู่แล้ว
ไม่ก็ได้กำลังไป
อะไรพี่โฟกไม่อะไร
แล้วก็ควรจะเล่นตึกไอ้โบสองคนนะเพราะ
ฉันคง
เนี่
ตึกไอ้เป็ดไม่
ไม่
ยตึกเนี้ย
โดนทิมหรอก
อาจจะมีเธอ
เคลียร์ตึกเนี้ยเคลียร์
เปลี่ยนใจ
มาเพื่อนมาเล่นแล้วเป็ดเพื่อนมาเล่นแล้ว
ที่ให้ยิงกูวะฝั่งตรงข้ามยิงกู
ฉันคงไม่
ก็มาดิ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 
อาจจะมีเธอกลับมารักฉัน
ก็มาดิก็มาดิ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 กูข่าวแล้วนี่ยิงเฮ้ยโดนด้วย
เหี้ยตึกกูแม่งอย่างเปิดไอ้สัตว์
เอออาจจะเราเล่นข้างบนไม่ได้หรือเปล่า
เฮ้ยเนี่ยตึกหน้าพี่เล่นได้นะหน้าพี่ทั้งหมดเล่นได้หมดเลย
ได้พี่
มีคนอยู่บ้านนี้มาร์คให้ก่อนเลย
แค่ตึกนี้ก็เล่นได้เอ้ยผม ไป mark เหลืองก่อนพี่โบได้ตึกอยู่ไหม
มีคิวบ้างปะเนี่ยโอ้ยไม่มีคิวด้วย
ใจเย็นๆนะ ค่อย
ได้กับคุณรีทับสไครต์3 เดือนด้วยนะครับแต่คุณ ใหม่ใหม่นะฮะ thank you มากครับ
ๆแหลกชิปหายเหยียดไหม
มาฮะ
เก็บสโมก
จิ้มนิ้วก็ไปแม่งเลยก่อน ไป ยังจะเอาอย่างนั้นอะไรหนุ่ม
อ้าว ตรงเนี้ยสามมามีคน100%กูเห็นรถจอด
มาดิมาดิมาดิ
ไม่แค่ตรงนี้เราก็เล่นได้แล้วพี่บนเขามันเล่นไม่ได้ฝั่งซ้ายฟังมันมีแค่แพงกับสังกะสีเราเล่นได้จบ
มาดิ
แค่นั้นพอ
ไม่ แค่ได้เหรอแล้วหนึ่งจะไม่มีคนเหรอหนึ่งมีคนป่ะ
ได้ได้ไหนหนึ่งไหน
บังเหนือมีคนบังเหนือมีคนมาดิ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 จะน็อกจะน็อก
มีมักเหลือมีอยู่แล้ว
ไม่แล้วสมมติถ้าไป
มาดิมาดิมาดิ
พี่ฟังผม
เล่น
มาดิ
มึงพูดก่อน
แล้วกำแพงเนี้ยมันเป็นกำแพงสังกะสีอ่ะ
มันเป็นกำแพงไททัน
เรา ไปพักก่อนได้
เฮ้ยมันหัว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 มาดิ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 
เข้าใจงั้นก็รอปิดหลังก่อนรอปิดบนเขาก่อน
ใช่เดี๋ยวข้างหน้า
พี่เสียกูแล้ว
เราหลักเก็บคิวขอบวง
แต่ข้างหน้าถ้ามันตีกันหนักๆอ่ะเราเคมได้รอดูก่อน
เฮ้ยมันข่าวมีมันข่าวมีมันข่าวมีเฮ้ยมันสมองมันสมองมันจะลงมันสมองจะลง
สมาธิเล่นกันหน่อย
มันสมองจะลงมันสมองจะลง
สื่อสารพอแล้ว
โบช่วยโฟกัสหลังหน่อย
เฮ้ยใครยิงกูใครยิงกูกูไม่รู้
ถ้าผมช่วยโฟกัสหลังไม่ได้พี่โฟกพี่ต้องดูเอง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
กูเอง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 กู
มุมผมไม่มี
เฮ้ยมันลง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 
เองเป็ดพี่ช่วยอยู่เป็ดมีคนกดมึงเรื่อยๆป่ะน่ะ
บนเขาลงมาสองตัวบนเขาลงมาสองตัวโผ
ไม่รู้พี่ใครกดผมไม่รู้ผมไม่ได้ยินเสียงเฮ้ยมันจะมาซัดมันจะมาซัดแล้ว
เดี๋ยวพี่มาให้เดี๋ยวพี่มาให้เขา
โอ้ยยิงผมยิงกูอยู่ไหนวะ
โหไม่น็อกได้ไงวะเย็ดแม่
เดี๋ยว
สามนัดบวกกับตกเขา
เป็ดดูมาพี่นะคนยิงเป็ดอยู่โซน
สามนัดบวกกับตกเขาไม่น็อกได้ไงวะเย็ดแม่
คนยิงเป็ดอยู่โซนมาสิ
นี่เดี๋ยวผมเปิดมุมนี้ยิง
เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้เลยปั๊มยาอยู่
มันจะต้องมีตัวนี้ที่โดดออกมาตัวนึงเนี่ย
ลงมาแล้วสองเป็ดลงมาแล้วสองครับ
ไอ้มุมนี้นะมุมนี้นะ
สร้างหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่เป็ด
ตาย
โอเค
ตรงนั้นแหละ
แล้วตัวหนึ่ง
โอเคโอเค โอเค
น็อกลงมาอีกตัวหนึ่ง
หมดหมดหมด
อ้าวไอ้ตัวนี้หมด
น่าจะตายหมดแล้ว
อ้าว
ถ้า
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ไม่มันลงมาตายแล้วมันลงมาตายแล้ว
เขาแล้วหมดแล้วเขาหมดแล้ว เขาหมดแล้วเขาหมดแล้ว
ใครยิงอ่ะโบ
กูว่ากูเริ่มมีประโยชน์กับทีมแล้วไอ้สัตว์
ฮะ
เมื่อกี้ใครสเปรย์อ่ะ
นี่เป็ดในบ้านนี้
บ้านหน้าเราไงบ้านหน้าเราไง
ระวังบ้านมาสี่นะเป็ดซ้ายมือเป็ดอะ
เออ กูดูหลังขาดเลยนะ
แล้วสี่ยิงผมหมอเมื่อกี้
ประมาณให้ระวังไว้พี่ไม่ชัวร์ตัวนี้
โอเคโอเคโอเค
ระวังไว้ เดี๋ยวพี่ดูจอเป็ด
แต่ว่าคือประมาณเฉยๆแต่พี่ไม่ชัวร์ใช่ไหมว่ามันอยู่นั่นน่ะ
เอาไม่ชัวร์ครับไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ไม่ได้เห็น
เฮ้ยบ้านหน้าน้องบ้านหน้าน้องตัวอยู่ไม่ครบมาตีมาตีมาตีมาส้ม
ตัว
เออดิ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 
มาส้ม
มักส้มมักส้ม
เกวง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 
พี่สองตัวบ้านเดียวกันพี่โฟก
เออ
อืม
มาผม
รอห่างบอ
ชั้นสองชั้นสอง
อืม
กูรอห้องซ้าย
เฮ้ยโอ้โหโดนขวาไกลยิงผม save ผม
โอ้ GC ว่ะ
save ไม่คนละตี้คนละตี้ลงไกลๆยิง
ทุ่มทุ่มทุ่ม
บ้านเล็กตัวหนึ่งนะเป็ดในบ้าน
ตีก่อนตีก่อนตีก่อนไม่ต้องสนใจผม
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้เรื่องเฮียอะไรทุกอย่างไม่รู้ไม่รู้วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง ลงถังขยะ ไอ้สัตว์ จิ๊บเป็นจองขยะ
เอ้า
สวยสวยพี่โฟกสวยมันมีแค่สองตัวไงที่ผมบอก
ฟังปั๊มตัวหนึ่งปั๊มตัวหนึ่ง
เอาไอ้ผมใจ
ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ไม่ทันเหลือโกลเด้นแคทเหลือโกลเด้นแคท
พีซีอยู่ในปั๊ม
ไอ้เหี้ย กูโคตรไร้ประโยชน์
หวยเอ้ยมุมมันไม่ได้วะ
เฮ้ยมึง shut up ดิยัดแม่อยู่เฉยๆไอ้สัตว์พี่โฟกเข้าบ้านก่อนไอ้เป็ดไม่ช่วยพี่โฟก
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ติดเล่น
ไม่กูอยากห้าวนิดนึงอยากลองวิชา
มาดิ
อยากลองวิชาดู
ได้อยู่นะโกลเด้นแคทโกลเด้นแคทมันก็เหลือไม่ครบ
ไอ้บอกกูโคตรไร้ประโยชน์เลย
เฮ้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย แน่
โกลเด้นแคทบ้านเขาฝนตกปะวะไอ้เหี้ย
ไร้ประโยชน์
ไอ้เป็ดเมื่อกี้
ถ้าเขาฝนไม่ตกเขาจะได้ยินเสียงกูเลยเนี่ย
มัน ฟังกูเมื่อกี้มันมีรถอยู่แถวนี้มึงลอง
พีซีนอกวงนะ
โอเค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 
งะขึ้นไปดูดิเน
นี่เหรอี่
ยเมื่อกี้มันมีรถมาคันเดียวไม่รู้ว่ามีคนอีกหรือเปล่า
จำมาไปดิ ไอ้จำมาดิ
สแมช
พอแล้วไอ้เหี้ยไม่ช่วยเลยขึ้นชั้นสองดูดิ
จำ แต่เอ้ยกูเจอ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 
พี่โฟกขึ้นชั้นสองหน่อย
ประโยชน์ของกูมาแล้วประโยชน์ของกูมาแล้ว
อีกบ้านหนึ่งขึ้นชั้นสองหน่อยจะดูในหลุม
สัตว์หัวแตก ไอ้บอสหัวแตก
มันต้องมาตีมึงนะเว้ยคนนั้นแคทอ่ะ
เฮ้ยกูทำอะไรกูไม่รู้วิ่งยังไงด้วยซ้ำ
มึง control เป็ดดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนไปฝั่งนู้นไม่เป็นไรพี่โฟกขึ้นไปดูชั้นสองดูในหลุมที่ผม mark ไอ้กราฟก่อน
เฮ้ยขอ
mark ส้มอ่ะ
ศพมันอยู่ไหนอะศพมันอยู่ไหนอะ
ข้างบน
จ้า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 
มีป่ะดูดิไม่มีใช่ป่ะโอเค
เนี่ยเหรอ มีรถระเบิดอะ
เราไปเล่นได้เราไปเล่นได้เราไปเล่นได้วงต่อไปอ่ะรอก่อน ยิงฟรีไปเลยพี่โฟก
มีศพปะมีศพอีกปะมีศพอีกปะเฮ้ยเดี๋
กูรอละ ศพมีเท่านั้นละ
มี
ยวได้หมวกได้ เฮ้ยนี่มอไซค์เหรอ
ห้องน้ำ mark สามต้องออก
ไม่ ตบกูก็เก็บได้นะเว้ย
เฮ้ยศพใครอยู่นี่วะเอ้าโห มาเลย ช็อปช็อปช็อป ว่างแล้ว
มีไกลกว่าสี่ป่ะเป็ด
มีครับมีแปด
มอไซค์มาห้องน้ำ
มีอะไรนะ
คุณแปดมีคุณแปด
คูณหกในศพผมพี่โฟก
เฮ้ย
แป๊บนึง
เรายังอยู่ในวงไม่ใช่เหรอเนี่ย
อยู่
ใช่ กินช่วยฟังเสียง Golden Cat จอกูให้หน่อยนะ
เออเออ
แต่เขาไม่น่ามาตบป่ะ Golden Cat น่าจะเป็นตีนี้ป่ะที่คอยอยู่เนี่ย
เฮ้ยนั่น เออนั่นตรงใต้ขวาน่ะ
เอ้ยน่ะเนินหน้ามึงเลย
เออ
เขายังอยู่
อันนี้
เขารับกันอยู่เขารับกันอยู่คนที่แข้งอยู่ในปั๊มพี่โฟก
เออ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 
ไหนปั๊มไหนปั๊มเนี่ยปั๊ม
เขาต้องออกมาให้พี่ยิง
เหี้ย
ขวาเนี่ยปั๊ม
ฟรีนะเออ
ไม่มี
ขวาเนี่ยเหรอ
เขาต้องออกมาให้ยิงฟรีนะ
ไปเล่นชั้นสองไป
เฮ้ยพี่ยิงที่อื่นเองเจอละเจอละเจอละ
เออไปยิงฟรีนะนั่นน่ะเออนั่นน่ะนั่นน่ะ สองตัวไป ไว้เนาะ
ไปเป็ด ให้ซ้ำด้วยนะ ไอ้นายหี โดนล้าไปแล้ว ซ้ำก็
ปลาปลาปลาอ้าว
ได้คิวได้อีเหี้ย
ตายเลยโดนซ้ำ
ไว
ปลาดี
เฮ้ยดูตรงนี้แค่ก่อน
แล้ว เรือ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 
มันยังช้ากันอยู่เลยพี่โฟกพี่โฟก ลักไก่ออกไปข้างหน้าบ้านหน่อย หันมองขวา
เสี่ยงไปป่ะ
ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงมาตีกันอยู่หันมองขวาไว้ค่อยๆเล่น
เรือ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 โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ตายแล้ว GC ตายแล้ว
โอเค รอพี่โฟก ไหว ดูดิ บุรีรัมย์มันจะไปน่าจะไปเล่นจากขวาไม่น่าจะมาเวนี้อ่ะเราค่อยๆเล่นไปพร้อมสโมกได้ไหมอ่ะแล้วลงหลุมอ่ะ ฮัลโหล
เออ
เออ
ไอ้เหี้ยแล้วกู
ไม่ดีแล้วพี่โฟกอยู่ตรงนี้แหละ
ไม่หมายถึงว่า
มาดีมาดีเฮ้ยบุรีรัมย์น็อกบุรีรัมย์น็อก
บุรีรัมย์เหลือกี่ตัว
เดินเลยพี่โฟกเดินขึ้นไปก่อน
ตอบไม่ได้อ่ะมันตอบไม่ได้ด้วย
เฮ้ยเอาได้เอาได้เอาได้ผมค้ำต่อได้ผมค้ำต่อได้ผมค้ำต่อได้
เดินขึ้นไปก่อน เดินขึ้นไปเดินขึ้นไปเดินขึ้นไป
สู้ได้นะโฟก
ปลาปลาปลา พี่จะไม่มีเสียงแต่พี่ยังมีใจ
ข่าวนะลูกเมื่อกี้ข่าวแน่นอน เต็มที่สองตัวโฟกมันยังไม่ชุบด้วย
มาผมมา
เป็ดคำหน่อยขอฝันมา
อุ้ยใครยิงผมวะ แม่งเหี้ยไม่รู้
พี่โฟต้องล้วงหน่อยพี่ต้องการเล่นหน่อย
ลูกนี้ติดแฟดกูติดแฟด
เออ
ไป
สวย
ไป
ขวา
สองตัวเป็ดเลยสองตัวครับ
สวยเป็ด
อีกตัวหนึ่ง
โอ้โคตร
โอ้สุดท้าย
สวยแล้ว
เจ็บ
แล้วว่ะ
สวยแล้วสวยแล้ว
สวยแล้วสวยแล้วที่สามสวยแล้ว
เฮ้ยแต่เหมือนจะได้คิวปะ
น่าจะได้คิวน่าจะได้คิว
ได้หนึ่งครับน่าจะได้หนึ่ง
ว่าน่าจะได้สองเลยพี่
เดี๋ยวรอดูอยู่
เอ้ารัดกูอีกแล้ว
ตัวลัด
ตัวร้ายไปตัว
เมื่อกี้หน้าแวะ
ได้
ได้คิวเจม
เอาศพ หน้าแวะเอาศพโกลเด้นแคทก่อนวะ
ไม่พี่โฟก ตอนที่พี่ไปอ่ะผมว่าพี่ต้องกล้าเล่นหน่อยอ่ะหมายถึงว่าต้องล้วงหน่อยอ่ะเข้าใจใช่ปะเพราะมันน็อกอยู่อ่ะในความคิดผมนะ
อืมอืมอืม
เออเพราะเมื่อกี้แบบเรา
เออ
รอให้มันชุบอ่ะมันก็เลยแบบกลายเป็นพี่โฟกโดนลุมไง
ใช่ใช่มันชุบอยู่ตรงหลุมหน้ามึงอะโฟก
ใช่ใช่
กูเห็นปลายหัวมันแต่กูปล่อยมึงเล่นเมื่อกี้
อืมโอเคโอเคโอเค
เออคือกูมองว่าจังหวะเมื่อกี้ถ้ามึงตัดสินถ้าเราเลือกที่จะไปเก่าแล้วอะต้องเก่าสุดกว่านี้
ใช่
เออต้องเก่า
ใช่
โอเคโอเค
สุดกว่านี้แต่สวยแล้วมึงแต่สวยแล้ว
ได้อยู่สวยแล้วถ้าพี่สมมติว่าถ้าพี่ล้วงตัวหน้าน็อกก็คือเหลือตัวไกลตัวเดียวก็คือจบแล้ว
โอเคโอเคเข้าใจละ
อะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรพี่ดีแล้ว